กราบนมัสการท่านสมณะ ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบครุทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เอ่อ ป้าผาสุขขอส่งการบ้านค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้อะค่ะ เนอก็เข้านอน ตัวเองก็เข้านอนเร็วนะคะ ประมาณสามทุ่มก็นอนแล้ว ก็บอกลูกว่าหนูอย่านอนดึกนะ แล้วตัวเองก็เข้าไปหลับ <laughs> เข้าไปนอนแล้วก็หลับค่ะ ปรากฏว่าตื่นมาอีกทีเข้าห้องน้ำตอน สิบเอ็ดโมงกลางคืนนะคะ ปรากฏว่าลูกยังไม่ได้ ลูกยังไม่เข้านอนค่ะ ก็เลยบอกว่าลูกมานอนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ณ ขณะนั้นเราก็อ่านใจ เอ๊ะ อันนี้เรามีความถือสาลูกหรือว่าจะไปเพ่งโทษลูกหรือเปล่า หรือว่ามีความกังวลใจอะไรเกี่ยวกับที่การที่ลูกนอนดึกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็พบว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันหนัก แต่เมื่อวานเนี้ยมันมีอยู่นิดนึงค่ะครู แต่เราก็ วิตกวิจารณ์ไม่นานมากค่ะ แป๊บเดียวเราก็คิดว่า เออ ลูกเขาก็รู้จักดูแลตัวเองนะ มีเวลาเขาก็อาจจะว่ามีงานติดงานหรือว่า ทำการบ้านหรือทำอะไรเพิ่งเสร็จ แล้วเขาก็กำลังจะเข้านอน ปรากฏว่าเราตื่นขึ้นมาเห็นพอดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพูดกับตัวเองไม่นาน เสร็จแล้วเราก็กลับไปแล้วก็นอนแล้วก็หลับไปเลยค่ะครูรุ เมื่อวานนี้ก็มี มีกรณีอย่างนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าใจเรายังแบบ เอ๊ย ยังมีติดอยู่เรื่องนี้นิดนึงว่า ลูกไม่เข้านอนตามเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นห่วงลูกเหมือนกับที่เคยพิจารณาไปคราวก่อน <laughs> ก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เร็วกว่าเดิมค่ะ อันนี้ที่เห็นค่ะ แล้วก็ อาจจะ ขอแบ่งปันว่าที่ตัวเองได้เข้ามาพบเจอโรงเรียนของหนูค่ะ ก็ประมาณ เข้ามาเจอแพทย์วิถีธรรม ได้รับฟังธรรมะท่านอาจารย์หมอเขียว ได้ติดตามกิจกรรมต่างๆที่ทางออนไลน์จัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกรายการเป็นประโยชน์มากค่ะ ปรากฏว่ามีอยู่รายการหนึ่งคือโรงเรียนของหนู ตอนนั้นเป็นการเข้าซูมตอนประมาณบ่ายสอง ซึ่งตัวเองก็เป็นแม่บ้านนะคะ ตอนนั้นเราก็กำลังทำงานอยู่ เอ๊ะ เราก็เข้าไปโรงเรียนของหนู ปรากฏว่าเข้าไปเจอเด็กๆค่ะ เข้าซูมไปเจอเด็กๆ เออ เจอน้องบุญ น้องปุ้ย น้องถนอม อย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นน้องยูนี่น่าจะยังไม่ ยังมาหรือไม่มา ก็ประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่า โอ้ เด็กๆเสียงใสดีนะ แล้วเราก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เรายังไม่รู้จักอะไรทั้งนั้น กิเลสก็ไม่รู้จัก พี่น้องก็ยังไม่ค่อยรู้จักอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอ๊ะ เราเรียนกับเด็กๆน่าจะดี นี่เป็นจุดเริ่มต้นของตัวเองนะคะ อ่า เราเริ่มเรียนธรรมะจากโรงเรียนของหนูนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ามาคุยกับเด็กๆ แลกเปลี่ยนความคิดกับเด็กๆเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ตัวเองก็เข้ามาตั้งแต่ตอนนู้นถึงตอนนี้ก็เข้ามาตลอดเลยนะคะ ต่อมาก็คือว่า เออ มี มีผู้ใหญ่เข้ามา มีผู้ใหญ่เข้ามา เอ๊ะ เรานี่แหละเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เริ่มควรจะเริ่มเรียนกับเด็ก ก็เลยเข้ามาอยู่กับโรงเรียนของหนูเป็นหลักค่ะ ครูรุ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะ อืม ครูรุคะ
แล้วเข้ามาเป็นไงอืมก่อนเข้ามานี้
อะไรนะคะ
ก่อนเข้ามาโรงเรียนของหนูนี่อ่านกิเลสออกหรือยังเป็นยังไง
ก่อนเข้ามา ก่อน ก่อนเข้ามาอ่านกิเลสไม่ออกค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตั้งศีลเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้สักอย่างหนึ่งค่ะครูรุ แล้วก็มาเริ่มตั้งศีล เป็นตั้งศีลช่วงกับเด็กๆนี่ก็คือตั้งศีลกับน้องบุญนะคะ เรื่องตื่นนอน เพราะว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยยังไม่เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยตื่นสายค่ะ สบายสบาย เจ็ดแปดโมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเริ่มตั้งศีลกับน้องบุญว่า อ้าว เราจะตื่นกันก่อนหกโมง อ่า จำได้เลยตอนนั้นค่ะน้องบุญ แล้วปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นค่ะ กิเลสก็ลากไปเป็นหกโมงครึ่ง เรารู้ โอ้ เมื่อเรากำหนดหมายตั้งศีลขึ้นมานี่กิเลสมีจริงแล้วนะ มันเอาจริงเลยนะ อะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆสู้ ค่อยๆสู้ หกโมงสิบห้า หกโมงในที่สุดเราก็ทำสำเร็จที่หกโมงค่ะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ก็ต้องไปถวาย
แล้วก็เพิ่มศีล ค่ะ ก็เพิ่มศีลขึ้นมาเรื่อยๆค่ะครูรุ ถึงตอนนี้ก็ตื่นมาพบพี่น้องได้ทุกวันเป็นปกติแล้วค่ะ
โอ้จากตื่นหกโมงเจ็ดเจ็ดโมงเดี๋ยวนี้ตื่นมาตีสามตีสี่ว่างั้นเถอะ
ใช่ จาก จากเป็น เจ็ดแปดโมงเนี่ย เป็นคุณนายตื่นสาย <laughs> ก็มาตื่นเป็นปกติได้ค่ะ
เออ โอ้โจทย์เดียวกันกับกิฟเลย แต่กิฟไม่ถึงขนาดหกเจ็ดโมงหรอกนะคะกิฟสายน้อยกว่านั้นนิดนึง แต่นี่เข้าโรงเรียนของหนูนี่ทำให้กิฟตื่นตีสามกว่าได้ มันไม่ใช่อยู่ดีๆมาตื่นตีสามกว่านะคะพี่น้องทางบ้าน มันค่อยๆเลื่อนนะคะเหมือนป้าผาสุกว่าเนี่ยค่อยๆตั้งศีลเป็นหกโมง ค่อยๆตั้งมาเป็นตีห้าครึ่ง ค่อยๆเลื่อนมาตีห้า ค่อยๆเลื่อนมาตีสี่สี่สิบ เลื่อนมาตีสี่ครึ่ง เลื่อนมาตีสี่สิบนาที เลื่อนมาตีสี่ตรง มันค่อยๆเลื่อนนะคะ ที่เล่าเนี่ย มันทำโจทย์ที่ทำอยู่นานเลยนะ
ใช่ค่ะครู
เป็นบางทีเป็นอาทิตย์ บางทีเป็นอาทิตย์เดือนสองเดือนเลยนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อน ขยับไปขยับมาขยับมาที่ตีสามกว่า นี่เต็มแม็กแล้วค่ะ พอแล้วนะคะเท่านี้พอ
พอแล้ว
เราไม่ขยับต่อแล้ว ดังนั้นนี่ลงตัวที่ที่นี่ของเรา ดังนั้นโอ้ยทำได้กับโรงเรียนของหนูเหมือนกันค่ะ <laughs> ใครตื่น
<laughs>
ใครตื่นสายอยู่แล้วฟังโจทย์นี้นะคะ โจทย์นี้เนี่ยทำยากมาก แต่ถ้าทำกับหมู่ โอ้โห ฤทธิ์ของการตื่นนอนเนี่ยหมู่ตื่นไง พอมือหมู่ตื่นแล้วเราเห็น เอ้าเราต้องเห็นคุณค่าด้วยดิป้าผาจุก ถ้าไม่เห็นคุณค่าโรงเรียนของหนูมันจะตื่นไหมเอาเอามีคุณค่าอะไรเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ใช่ค่ะครู มันมีสภาวะที่เห็นกับตัวเองค่ะ ระหว่างที่เราตั้งศีลฝึกมากับเด็กๆ ฝึกกับหมู่กลุ่มทางโรงเรียนของหนูค่ะ เราก็ลด เราก็เพิ่มศีลของตัวเองเรื่อยๆ ความกังวลใจมันก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ สมัยก่อนนี่ต้องนอนเยอะ เพราะว่าคิดฟุ้งซ่าน แต่พอจิตเราสงบขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นยังอ่านกิเลสไม่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> มันก็สงบขึ้นระยะหนึ่งค่ะ ทำให้เราไม่ต้องนอนเยอะ อันนี้เป็นสภาวะที่ตัวเองรู้ค่ะถ้าเกิดว่าวันใดที่เราจิตฟุ้งซ่านเนี่ย วันนั้นอ่ะการนอนน้อยจะไม่พอ เคยได้ฟังคุณลูกป้าจิ๋วค่ะว่าท่านนอนน้อย แต่ท่าน มี แอคทิวิตี้ ทั้งวันได้ ได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีสมาธิ เอ๊ะ เราว่า เรา เราสมัยก่อนคือไปยึดค่ะว่าต้อง แปด ชั่วโมงนะ ถึงจะแข็งแรง นอนวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ไอ้อุปทานตัวเนี้ย ที่เรายึดไว้นานเหมือนกันค่ะ ปรากฏว่าเมื่อเราปฏิบัติศีลดีขึ้นเนี่ย การนอนเต็มที่ หก ชั่วโมงเนี่ย จะทำให้กำลังเต็มพอ และอยู่ได้ทั้งวันเหมือนกันค่ะ ก็เลยสลายอุปทานที่ว่า เออ ต้องสุขภาพแข็งแรงนี่ต้อง แปดถึงสิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นอย่างนั้น แต่ก็ไม่ถึงระดับพระพุทธเจ้าที่ว่า สี่ ชั่วโมง แบบนั้นที่อาจารย์เคยเล่าอะค่ะ ก็ฟังอาจารย์ โอ้ พระพุทธเจ้า สี่ ชั่วโมงนะ เออ ของเราเอา หก ชั่วโมง <laughs> ประมาณนี้ค่ะครูรุ
อ้าวสาธุค่ะ นั่นแหละนะคะแล้วแล้วแล้วที่ตื่นมาตีสามกว่านี้มาฟังพี่น้องมันมันมันมีประโยชน์อะไรถึงเราต้องตั้งศีลมาเรียน มาตื่นเนี่ยมันกับนอนกว่ามันไม่สบายกว่าหรือฮะมันได้ประโยชน์อะไรอะ
เออ เออ การนอนสมัยก่อนเป็นคนก็มันไม่ได้ถึงขนาดติดนอนมากค่ะ มันจะไปติดยึดดีเรื่องสุขภาพมากกว่า ส่วนตัวเองไม่ได้เป็นคนขี้เกียจค่ะ ก็จะตื่นมาปุ๊บเด้งขึ้นมาปั๊บเหมือนกับเปิดไฟอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมการงานได้ทันที ก็คิดว่าเป็นการฝึกเรื่อง เรื่องความขี้เกียจได้อย่างดีค่ะ เรื่องการตื่นนอนเนี่ย
อ่าสาธุเอ้าเออเอาเอาเอาเห็นแต่เรื่องความขี้เกียจเหรอ
เออ ตื่นนอน <laughs> วินัยค่ะ แล้วก็ความสัจจะที่ให้กับตัวเองว่าเราตั้งศีลแล้วเนี่ย เราจะทำตามศีลแม้ว่าบางวันมันจะหลุดไปบ้าง แต่เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นการหลุดเพราะกิเลส เราขี้เกียจหรือว่าสรีระเราเหนื่อยเกินไป อย่างเช่น ไปค่ายออนไซต์กลับมาเนี่ย ร่างกายเหนื่อย พอวันรุ่งขึ้นเราจะตื่นไม่ได้ มันจะสายกว่าปกติ เป็นตีสี่กว่าอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจตัวเอง โอ้ สรีระนี่เขาเหนื่อย เขาก็ต้องการพักเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะพอเขาเริ่มปรับตัวเข้าปกติ การตื่นของเราเป็นอัตโนมัติ มันก็จะกลับกลายเป็นเวลาที่เราตื่นได้ทุกวันอย่างนี้ค่ะ ครูรุ มันเป็นการฝึกจนเป็นปกติค่ะ
อ้าว สาธุค่ะ อ้าว เรียนรู้ไปนะคะ คุณค่าของการตื่นเช้าไม่ใช่แค่ที่ป้าประสุขพูดหรอก มันได้ฟังปัญญาเหลี่ยมนั้นมุมนี้ มันได้ฟังการบ้านของพี่น้องด้วย พอพี่น้องส่งการบ้านเป็นไงอ่ะ เหลี่ยมมุมปัญญาจากครูและพี่น้องที่มาเติมให้เยอะแยะไหม
ค่ะ โอ้ ได้เรียนมุมปัญญามากเลยค่ะ การที่ได้เข้ามาพบเจอหมู่กลุ่มได้พูดคุยกันทุกวันเนี่ย มันเป็น มันเป็นพลัง มันเป็นพลังที่บึ้มบึ้ม <laughs> ต้องใช้คำว่าบึ้มบึ้ม ค่ะ แล้วก็เติมปัญญาในแต่ละแง่แต่ละมุม พี่น้องทุกท่านมี มีภูมิ มีแง่คิด มีปัญญาในอีกแง่มุม อย่างที่ว่าเป็นปรโตโฆสะค่ะ ของเราเนี่ยเราเรียนรู้ในมุมของเรา เราภาษาของเราอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวแต่ผู้อื่นเนี่ยท่านได้ไปเรียนรู้ในมุมอื่น อย่างเช่นที่ทำงานบ้าง การเรียนปอโทบ้าง เราจะได้รับปัญญาในทุกแง่มุม แล้วมีครุมาเติมปัญญาทุกวัน มีท่านสมณะมาเติมปัญญาทุกวัน มันเป็นองค์ประกอบที่ คือไม่อยากพลาด <laughs> เป็นองค์ประกอบที่เรารู้คุณค่าว่าสิ่งนี้แหละ ที่จะนำพาเราสู่ความเจริญ อย่างเช่นตัวเองก็มี มี มีเรื่องมงคล สามสิบแปด ค่ะ ก็คือไม่คบคนพาลให้คบบัณฑิตอันนี้เราเจอบัณฑิตแล้ว เราเจอสัตบุรุษแล้ว ลุยค่ะ ครุ
อ้าว สาธุค่ะ แล้วเป็นไงอ่ะ พอลดกิเลสได้ เอ่อ มัน มัน มันทำให้ครอบครัวเป็นยังไง มันทำให้ใจเราเป็นยังไงคะ
ใจเรานะคะ ทุกข์ลดลงอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิ่งเราเป็นแม่บ้านแล้วเรามีความยึดเกี่ยวกับลูก ลูกมาก ยึดจนแบบผูกกันจนแน่นแกะปมไม่ออก <laughs> มีความอยากได้ทางใจเยอะมาก อย่างนู้นอย่างนี้ทั้งหมดเลยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเราเป็นทั้งหมด แต่เมื่อเราได้มีโอกาสมาฝึก รู้จัก อ๋อ นี่กิเลสนะ เขาเอาออกกันแบบนี้นะ เราจะให้ปัญญาเขาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เอ๊ะ เราลองฝึกปฏิบัติดู เอ๊ะ ทุกข์มันลดลงได้จริงๆค่ะ ครูรู้ ตอนแรกๆมันก็ลดลงได้แบบกดข่มไปก่อน เออ อ่า ฉันไม่เป็นไร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังไม่ให้ปัญญาลึก แต่พอเราพิจารณาแยกตัวกิเลสละเอียดจนกิเลสยอม <laughs> โอ้ย มันก็เลยไม่อยากโง่อีกต่อไปค่ะ เราก็เลยมาสร้างทุกข์ สร้างทุกข์ขึ้นมาเอง เพราะว่าเราไปหลงว่าไอ้การที่ลูกทำอย่างใจเราน่ะมันเป็นสุข เราก็เลยสลายจุดนี้ไปค่ะครูรุก็ได้เรียนรู้ปัญญาจากท่านสมณะ ท่านครูรุทุกท่าน พี่น้องทุกท่านทุกคนมีปัญหาเหมือนกันเพียงแต่คนละแง่มุมเท่านั้น ดังนั้นเราจึงเคารพทุกประสบการณ์ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะครูรุก็เลยตัวเองนำมาปรับใช้กับตัวเอง ทุกลดลงอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะครูรุ แต่เรายังไม่รู้ว่าเราไปยึดอะไรไว้บ้าง
อ่า
เพราะว่าเรายึดมานาน <laughs> มันก็จะค่อยๆออกมาค่ะ เรื่องยึดเนี่ยค่ะ
ใครจะเติมป้าผาสุกหรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะพี่น้อง
เป็นกำลัง
ส่งกำลังใจให้ป้าผาสุกนะคะ
ผา ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าจิ๋วค่ะสู้ๆต่อไปค่ะ
จ้าจ้ามาถูกทางแล้ว
อนุโมทนากับน้องผาสุกนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนากับอาผาสุก
กำลังใจให้อาผาสุกนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้อาผาสุกนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องประคอง
อนุโมทนากับอาผาสุกด้วยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่เพชรสู้ๆไปด้วยกันค่ะส่งกำลังใจให้น้องแจ็คสู้
สู้ๆต่อไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะป้าเน่งน้อย
อนุโมทนากับน้องผาสุกค่ะสู้ๆนะคะ
ค่ะพี่แอลสู้ๆไปด้วยกันค่ะ
อนุโมทนากับน้องผาสุกนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่นิดสู้ๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะเบิร์ดเบิร์ดบึ้มบึ้มค่ะครูรู้
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องปุ้ย
สุขจ้า
ขอบคุณค่ะพระเพ็ญศรีรู้สึกว่าหมู่มิตรดีเหมือน <laughs> เป็นญาติยิ่งกว่าญาติเหมือนกับที่เราเคยได้ยินได้ฟังมันขนาดเราพูดกับหมู่มิตรดีเรายังยิ้ม <laughs> พูดไปด้วยยิ้มไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง <laughs> รู้สึกอบอุ่นค่ะ
ค่ะอ้าวเดินหน้าต่อนะ ดีกว่านี้ยัง
ค่ะ
ยศสมณะก่อนเผื่อท่านมาแล้ว
ค่ะ
ท่านสมณะคะถ้าพร้อมกับนิมนต์ค่ะ
เรื่องโยมผาสุกเหรอเอออาตมาก็เห็นความเจริญอยู่นะ เห็นความเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็น่าอนุโมทนายินดีเนาะมั่นคงศรัทธาคงมั่นแล้วก็ปฏิบัติจริงจังมีไฟแรงเนี่ยดูแล้วเป็นคนมีไฟแรงตอนเนี้ยนะคงจะได้ปิตินะปิติสุขคล้ายๆกับมือใหม่หัดขับก็ได้ได้ความสำเร็จแล้วก็มีปิติเป็นเป็นเป็นพลังหล่อเลี้ยงใจนะพลังนี้ก็จะหล่อเลี้ยงให้เรามีความเพียรได้มีความยินดีมีความเพียรมันเป็นปกติธรรมดาของการปฏิบัติธรรมลดกิเลสที่พอมันประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะมีความยินดีมีพลังชีวิตนะแต่มันไม่ยั่งยืนหรอก <laughs> ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวไปเจอโจทย์เลื่อนฐานสูงกว่านี้มันอาจจะกลับไปกลับมาก็ได้นะอาจจะหมดแรงก็ได้ในวันนึง <laughs> วันอย่าอย่าเพิ่งไปมั่นใจ
เกาะ
อย่าเพิ่ง
เกาะหมู่มิตรดีไว้
อ่าต้องเกาะไว้
เกาะไว้
เพราะสภาพเหล่านี้มันเป็นสภาพของกิเลสอุปกิเลสที่มันทำงานอยู่ตลอดพอได้ดีได้สมใจอยากมันก็มีปีติสุขคือมันเคยยึดใช่ไหมยึดได้ดั่งใจพอได้ดั่งใจก็มีความสุขไม่ดั่งใจก็ทุกข์ทีนี้พอมาเปลี่ยนแปลงเอาชนะใจตัวเองได้ไม่ยึดเหมือนเดิมมันก็เป็นการเลื่อนฐานขึ้นนะในระดับหนึ่งมันก็โอ้ยินดียินดีที่เราเลื่อนฐานขึ้นก็มีความสุขมีพลังนี่แหละต่อไปถ้าไปเจอโจทย์อีกอันนึงมันก็อาจจะหมดพลังกลับมาอีกก็ได้เพราะฉะนั้นดูไปศึกษาไปเรียนรู้ไปมันจะเห็นความจริงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอันนี้เป็นแค่ เบื้องต้นเท่านั้นแหละนะเป็นแค่เบื้องต้นของการปฏิบัติธรรมยังมีสงครามอีกเยอะจะให้ต่อสู้ในวันข้างหน้านะ
ค่ะ <chuckles>
ตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อน
ค่ะท่าน <chuckles>
สร้างพลังจากเรื่องนี้ก่อนอ่าดีแล้วจะได้เป็นพลังเป็นฐานหนุนนะนะให้ทำต่อไปอ่าดีแล้ว
กราบขอบคุณค่ะ
นี่แหละคือบาทฐานการปฏิบัติธรรมอ่าสาธุ
<chuckles> ต้องเกาะพิงเชือกหมู่มิตรดีไว้แน่นๆค่ะ <chuckles>
ใช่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 ทิ้งทั้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้หมูดีนี่ทิ้งไม่ได้อ่า
ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณมากค่ะอ้าวขอให้แน่นหน่อยนะ
เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆคือได้ดีได้ดีแล้วอย่าทิ้งมิตรดีบางคนได้ดีแล้วทิ้งมิตรดีสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม
<laughs>
<laughs>
ยอมรับความจริงบอกใจอย่าให้ฝ่าฝืนจงลุกขึ้นรีบตื่นก้าวยืนบนทางนิพพาน